ค่อยบ่ฮู้น้ำเล้านอน
นี่พี่น้อง เคยเห็นบ่
ขีดตาห้ายังเขาบ่ขีดยากแล้วเลย
เริ่มหายากแล้วได้นี่ อันนี้บ่แม่นเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวยังไปเทื่อนึงอะไร
อันนี้บ่แม่นเนื้อ นี่คือกระทาด
บ่ให้ดอก อ้าว
อันนี้คือเป็นอาหารโบราณเฮาเนาะ ซึ่งมันเป็นหากไม้เด้อพี่น้อง
ใช้หม้อไว้
นี่
ใช้ให้เขาตู้เย็นให้ไหม
ขั้นตอนแรกก็คือนำกระทาดมาปอกกาบล้างให้สะอาด หลังจากนั้นมา ซอย แล้วก็ฟัก ขั้นตอนที่สามมา ฟักได้ละเอียด แล้ว ใส่นี้ เพื่อนำไป ประกอบ อาหาร นำไปห่อเนาะพี่น้องเนาะ ทางนายเบี้ยเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายหน้าเนาะก็เลยถ่ายเอาแต่กระทะนี้ นี่ถ่ายให้พี่น้องรับชมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอาหารที่หายากเนาะ อ่า บ่ได้กินเป็นประจำเนาะ เนื่องจากว่ามีโอกาสมีงานมีการหรือว่า
จะน้อยอัน
งานที่สำคัญสำคัญแน่เพิ่นก็จะได้ ไปขุดค้นขึ้นมาเพื่อนำ เอากระทะนั้นมาเฮ็ดเป็น ข้าวต้มเนาะเจ้าเนาะของหวาน
ห่อเศร้ากับไปเศร้าที่เข้าแม่ห่อ
อันนี้ก็เป็น ให้ทายอยู่ที่หน้าแม่แบบนี่ <laughs> อันนี้ส่วนประกอบก็จะมี เป็นหลักก็คือมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ มะพร้าวเพื่อจะนำไปประกอบตกแต่ง แล้วจากนั้นก็มีน้ำตาล
ไปคันไปคันไปคันเอาเข้ามาคัน
ก็ถือว่า
เข้าให้เอาทงยางเข้าแล้วมึงก็ได้
ไทยภาพพจน์บรรยากาศแบบ เต็มๆให้บีให้น้องรับชมนะเจ้าเนาะ ไป อยู่ข้างในก็จะเป็นแม่เบียร์เนาะ <laughs> พูดมะพร้าว แผนกขูดมะพร้าวก็ถือว่า อ่อนสอยอรซ้อนเนาะ ไปพี่โดเข้าทางได้บ่ดิ อันนี้ก็คนมีเสน่ห์เนาะ มีเสน่ห์ขนาดไปทางใดเขาก็ หอมหวยหวยนี่ คนมีเสน่ห์
หอมนะจ๊ะหอม
หอม หอมทวดทวด ส่วนเข้ามาข้างในก็จ้างไม่ยังโซเล่โซเล่กันอยู่นี่ <laughs> โอ้เป็นเป็นตะมวนขนาดแพงนี่
มา
เอาตกไปยุ้มไปก็ได้เนาะ แล้วกูลืมเลย แต่หัวกูยุ้มไว้ไปอุ้ย เด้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 นี่เขาต้มมาได้ซุป
ก็ ข้างในก็เป็นการห่อเนาะ
เย
ห่อโฮม
การห่อเลยห่อส่งป่าเด้อ ไม่ส่งป่าได้
<laughs> นำทีมโดยอุ้ยพิมพ์เนาะ
นำทีม
ปืน
นำทีมนำหลังมูเห็นมูคาบมันจะคาบน้ำมู
แม่ดอก
ต้มบัวซุปมึง
อู้ก็ต้มพี่ดอกเอ้ยเป็นแต่แซ่บก็ได้
เฮ้ยนางเอ็ดปีอยู่ลามันน้ำ
แม่น